โอเคเราเสียเวลาไปก้าวหนึ่งเพราะอะไรตีเสร็จปุ๊บ สลับขาจริงแต่มันกลายเป็นอยู่กับที่ นะครับเดี๋ยวลองตีแบบจะฝึกวันนี้จะสอนโปรแกรมที่แบบ ออกไปตีแล้วถีบตัวให้ถูกและก้าวได้ต่อเนื่องเลยครับจะลองดูไม่น่าทำแค่นี้ก่อน เปิดอก เปิดอกนะ ถีบ แค่นี้นะขึ้นใหม่ ถีบ ถีบเปิดอกเปิดอกเปิดอกแต่แรกเลยเปิดอกขึ้นมาเปิดอกเปิดอกพร้อมมองลูกยืดตีดีเดี๋ยวขยับมา ปั๊บยืดตีดีเอาใหม่ขึ้นมาเด้งเท้าถีบปั๊บแตะขึ้นเลยขอไวกว่านี้ได้ไหมครับ นี่แบบนี้แตะมาขึ้นเลยนะ เปิดอกนะเด้ง ถีบขึ้นเลย ถีบไปหลังแล้วยันขึ้นมาตีดีมากและถีบไปหลัง แล้วยันขึ้นตีดีครับ แตะถีบไปหลัง แล้วยันขึ้นดีมากนะใครจะก้าวมาข้างหน้าละเปิดขึ้นดีเดิน เปิดขึ้นเดินไปก่อนเดินตีแล้วเดินเดินเดินขยับมายืดมาพร้อมเด้งไว้ถีบปั๊บแล้วเดิน ยกใหม่ถีบหลังถีบข้างหน้าเดินดีมากครับนี่เห็นไหมขึ้น ถีบ ปั้งเดิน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  นี่นะแล้วดึงตัว มาเรื่อยๆยกเปิดอก ถีบขึ้นเดิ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 น ถีบขึ้นเดินเดินยกไม้ ตี ดึงกลับไป เด้งใหม่เด้งเด้งถีบขึ้นเลยเดิน1 2 3เท่าไหมกลายเป็นเร็วแล้วเห็นไหมถีบปั๊บ ยกเดินยกไม้เลย ตีดีมาก ยกไม้เด้งถีบเดิน ยกไม้ ตีแรงใช้อย่างเยอะไปใช้แค่มือนะครับเหมือนกวักมือเรียก ขยับขึ้น เดินตี ยกไม้ลอยนะเราต้องนิดเดียวพอนะใช้ลงทุนน้อยๆเบาๆเบาๆเนี่ยลง นะรับไม่ได้หรอกนะครับแต่รับได้ต่อเมื่อเราง้างก็เปิดแต่เขารู้ว่าตีอะไรเนี่ย โอกาสที่เขารับได้มีอยู่แต่ถ้าตีแค่นี้รับยากนะครับขึ้น ถีบเดิน ตีดีมากแหละแค่นั้นพอเลยยก ถีบ ขึ้นเดิน ตียกไม้ไม่ต้องกลัวติดนะกล้าเล่นไปเลยครับดีแล้วยกเปิด ตีเดิน ปึ๊บดีมากอีกนิดเดียว นิดเดียวยกถีบมา ตีดีมาก ยก ถีบเข้าเลยยก พอดีพอดีนะเร็วไปเร็วไปเดี๋ยวใหม่ขึ้นเด้ง ยกถีบยกไม้พอดีพอดีแล้วเราไม่รีบเลยจะไม่มั่วนะครับค่อยๆแรงแล้วนะตีลงมาเดี๋ยวน้ำลงใต้น้ำนี่เหนือน้ำลงมาใต้น้ำแค่นี้ดีพอนะไม่ต้องออกแรงเยอะแล้วลอง แล้วแล้วกดตรงเดียวแล้วแล้ว กด กด กดโถมข้างในนิดนึง ดี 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 ดีดี ตี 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 ตีแค่นี้พอเลยนะ บีกตัวเดิน ตีดี ยกเด้งถีบหลังเดิน ตีดีมากไม่ต้องแรงเห็นไหมยก ตีเดินสมาธิดีนะ เด้งใหม่ค่อยๆถีบดึงยก ตอนนี้ศอกมันนำเห็นไหม พอศอกนำขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสอ้าเยอะเลย แต่ถ้าเกิดศอกไม่นำมาหน้าไม้นำศอกมันจะจิ้มลงอย่างเดียวนะมีคว่ำแล้วเนี่ยผมคว่ำแต่แรกแล้วผมแค่กดลงไม่มีทางโด่งเลย ไม่มีจังหวะไหนที่ลูกจะโด่งได้เลยเห็นไหมครับขึ้นมาเนี่ย นะโดนตรงไหนก็ได้ลูกกดหมดเลย ตียกเลยนะเนี่ยอันเนี้ยไม่ยกเลยนะพอยกเลยเนี่ยมาข้างหน้าเนี่ย มันจะตีง่าย ใช่ไหมครับปั๊บแล้วไม้ตกแล้วยกอีกทีเนี่ยมันจะไม่ทันละครับที ปั๊บยกต่อดีมากเนี่ยจะเร็วละไปข้างหน้าเนี่ยนะแค่นี้นะคว่ำมือเลยคว่ำคว่ำคว่ำดีครับ เปิด เดินขยับยกตียกช้า พลิกใหม่ พลิก เดินขยับ จิ้มดีเดินดึงตัว ไปยก ขึ้นเดินยก ตีดีมากไปต่อ ตีเดินขยับยก ดีดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ยก ถีบขึ้นหน้าเลยไม่เสียว่าขึ้น ยกกลับไปขึ้น ปิดตัว เดินฮึบ ดีนะเลื่อนๆยังตีได้เลยครับพร้อม ไม่ต้องเด้งก็ได้ไม่ต้องเด้งก็ได้เพราะว่าเราน่าจะกระตุ้นขามาแล้วนะครับลองพลิกแล้วตีเลยพลิก แล้วตีเลยเดิน ตีคุมยก เดิน
Yeah,
ตี
we arrive from the ashes, dust off the chains, breaking every barrier, pushing through the pain.
ยก ขึ้นเดิน ตี ดี นะอันนี้เคลื่อนตัวได้ละหน้าหลังกลายเป็นเราไวละ
Hustle every day, never backing down. Eyes on the prize, we wear the crown.
นะ ไม่ไวกว่าเดิมละไม่ใช่เรื่องยาก
They said we couldn't do it, they said we'd fail.
ละการตีหน้าหลัง ใช่ไหมครับ
But we're the dreamers, we break the jail through the storm and rain.
อ้าแล้ว ตีไม่ยกไม่อ้าไม่ออกแรง ไม่เห็นแล้วมาอ้าใหม่
We staying strong with every step we take.
อ้าแล้วตีอย่างเดียว
We prove them wrong, we can make it.
อ้าแล้ว ตี
Yeah, we gonna thrive through the fire and the fight.
อ้าแล้วตี
We staying alive, no matter what they say.
เบาๆ ตี แค่คว่ำลง
We won't give in, we got the power inside.
ดี ยกไม้เปิดไม้ตีเลย
We gonna win, we can make it.
เปิด ไม้ ตีเลย
Yeah, we gonna thrive through the fire and the fight.
แค่นี้แค่นี้แค่นี้แค่ ยก
We stay alive, no matter what they say.
เดิน ตี ยก
We won't give in, we got the power inside.
เดิน ตี
We gonna win.
ยก เดินยกไม้นะยกต่อเลยตามงานดียกตีต่อ ยกตามงานดี
Climbing every mountain, crossing every sea.
โดด
We hold the key to our destiny.
เดิน ตี ยก โดด
Haters gonna hate, but we ain't fazed.
เดิน ตี
Blazing our own trail, never lost, just amazed.
ยก โดด เดิน
With great and pride, we reaching for the stars.
ตี
No limits, no bounds.
เดิน ต
This world is ours.
ี